ขณะนี้ timer ที่เราในวงจรว่ารออีก1ชั่วโมงครับตอนนี้ผมตั้งไว้แค่10วินะครับ ถึงเวลา10วิจะกลับมาทำงานใหม่ นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรน้ำไม่มีนะครับในระบบท่อนะครับ Flow Switch จะตัดการทำงานของปั๊มนะครับ แล้วจะหน่วงเวลา ปั๊มนะครับ1ชั่วโมงนะครับให้กลับมาสตาร์ทอัตโนมัตินะครับ แต่ในคลิปที่ผมจะทำผมหน่วงแค่10วินาทีนะครับ ส่วนไปใช้งานจริงนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับจะหน่วงเวลา เท่าไหร่ก็ได้นะครับตามความเหมาะสมนะครับตามหน้างานจริงนะครับ ก็คือผม เป็นวงจรนะครับ แค่10วินะครับ เพื่อได้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ วงจรก็คือจะมี บ่อพักน้ำ อยู่1บ่อนะครับแล้วก็มีถังพักน้ำ เราต้องการดูดน้ำจากบ่อพักน้ำไปลงที่ถังพัก นะครับเพื่อนำไปใช้งานนะครับ แต่ว่าในบ่อพักน้ำเราไม่มีสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็คือเราจะไม่รอ นะครับให้น้ำเต็มบ่อพักก่อนถึงจะดูดมานะครับ คือ ช่วงที่รอเนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำจะกลับมาทำงานทุก1ชั่วโมงนะครับแต่ทำงานแค่4วินาทีเอง นะครับ แล้วมันก็จะหยุดนะครับเพราะว่าที่มันหยุดเพราะว่าไม่มีน้ำผ่าน flow switch นะครับก็คือตัว flow switch เป็นตัวเช็คน้ำว่ามีน้ำผ่านมาหรือเปล่า นะครับ คือถ้ามีน้ำผ่านมาในบ่อพักน้ำที่มาลงถังพัก นะครับ flow switch เช็คว่ามีน้ำในท่อก็จะไปเติมที่ ถังพักน้ำให้เต็มนะครับเดี๋ยวผมจะมีแบบจำลองนะครับที่ผมวาดภาพและอธิบายให้ท่านผู้ชม ได้รับชมด้วยนะครับจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาวาดรูปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าการทำงานของวงจรนี้ทำงานยังไงนะครับ ก็จะเริ่มที่จะมี เป็นบ่อพักน้ำนะครับ แล้วก็ จะมีถังพักน้ำอยู่1ถังนะครับ ก็จะมีปั๊มนะครับ1ตัวนะครับดูดน้ำจาก อันนี้บ่อพักน้ำนะครับ อันนี้ถังพักน้ำ มอเตอร์ก็จะมีต่อท่อลงมานะครับมาลงที่ถังพักน้ำ ระหว่างท่อนะครับก็จะมี Flow Switch นะครับ Flow Switch คือเป็นสวิตช์เช็ค แรงดันของน้ำในท่อนะครับ ว่ามีมาหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีก็ จะสั่งให้ปั๊มทำงาน ไอ้ปั๊มนี่หยุดทำงานนะครับ ในถังพักน้ำจะมีลูกลอยนะครับ สวิตช์ลูกลอย ส่วนบ่อพักน้ำไม่มีสวิตช์ลูกลอยนะครับ จะมีท่อน้ำนะครับ จากแหล่งน้ำข้างนอกนะครับ จะเป็นน้ำจาก คลองชลประทานหรือว่าน้ำประปานะครับ มาเติมที่บ่อพักน้ำนี้ นะครับ หลักการทำงานก็คือ มอเตอร์ปั๊มตัวนี้นะครับ จะทำงาน 4 วินาที แล้ว หยุด ทำงาน 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ในกรณี นะครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมครับใช้นิ้วลบเลย นะครับ อันนี้ในกรณีไม่มีน้ำในบ่อพักน้ำนะครับ ก็คือจะมีน้ำนะครับ น้ำจากแหล่งจ่ายข้างนอก นะครับ คือน้ำอันเนี้ยนะครับ มันจะไม่มาต่อเนื่อง น้ำมาไม่ต่อเนื่องนะครับ คือน้ำจะไม่ไหลลงบ่อพักน้ำที่ตลอดเวลานะครับ จะมาเป็นช่วงๆจะด้วยสาเหตุอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ นะครับ ก็คือผมจะอธิบายให้สัมพันธ์กับวงจรที่ผมจะ นำเสนอท่านผู้ชม นะครับ ขณะนี้นะครับ บ่อพักน้ำเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำอยู่ประมาณแค่นี้ยังไม่ถึงหัวกะโหลกของท่อส่งน้ำเลย นะครับ เมื่อมอเตอร์ปั๊มตัวนี้นะครับหยุดทำงานไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับมอเตอร์ปั๊มตัวนี้จะกลับมาทำงานใหม่นะครับ มันจะทำงานแค่4วินาทีนะครับ ขณะที่มันทำงานอยู่นะครับ ตัว flow switch เนี่ยเช็คแล้วไม่มีน้ำวิ่งมาในท่อเลย นะครับปั๊มตัวนี้ก็จะหยุดทำงาน นะครับ หยุดทำงานไปอีก1ชั่วโมงแล้วกลับมาทำใหม่ นะครับนี่กรณีว่าไม่มีบ่อพักน้ำไม่มีน้ำนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าบ่อพักน้ำนี่มีปริมาณน้ำสูงแล้วนะครับ เราเว้นไป1ชั่วโมงแล้วนะครับถึงเวลาที่ต้องทำแล้วนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำวันนี้ก็จะทำงานนะครับ ทำงานตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับน้ำก็จะวิ่งผ่านท่อนะครับ ผ่าน flow switch นะครับ flow switch ก็เช็คว่ามีน้ำแล้วนะครับ น้ำก็ลงที่ถังพักน้ำ น้ำก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมลงถังพักน้ำไปเรื่อยนะครับจนลูกลอยสูงขึ้นนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ จนมีการ เปิดใช้งานเปิดเอาน้ำนำน้ำนี้ไปใช้งานนะครับนำน้ำจากถังพักน้ำนี้ไปใช้งาน ระดับน้ำลดลงนะครับ ลดลง บ่อพักน้ำยังมีน้ำอยู่นะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำตรงนี้ก็จะทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเติมน้ำจากบ่อพักน้ำนี้นะครับมาเติมที่ถังพัก นะครับจนระดับน้ำสูงขึ้นนะครับลูกลอยอยู่ด้านบนนะครับปั๊มน้ำตรงนี้ก็จะหยุดทำงาน นะครับ จนบังเอิญนะครับ แหล่งน้ำจากข้างนอกไม่ไหลแล้วนะครับก็คือไม่มีน้ำมาเติมที่บ่อพักน้ำแล้วนะครับระดับน้ำลดลง นะครับ อันนี้ตอนแรกก็เต็มนะครับมีการ ใช้น้ำไปนะครับระดับน้ำก็ลดลงอีก นะครับ ตัวลูกลอยสั่งให้มอเตอร์เนี่ยนะครับทำงานได้แล้วเพราะว่าน้ำในบ่อในถังพักน้ำเนี่ยลดลงแล้วมีน้อยแล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ทำงานแต่ก็ไม่มีน้ำดูดขึ้นมาเพราะว่าในบ่อพักน้ำ มีน้ำน้อยนะครับยังไม่ถึงหัวกะโหลกเลยนะครับ ก็จะทำงานแค่4 วินะครับแล้วก็หยุดทำงานไปอีก1 ชั่วโมง นะครับ โดยตอนนี้ยังไม่สนใจลูกลอยนะครับลูกลอยจะตามก็ตามไปนะครับ เพราะว่าในบ่อพักมันไม่มีน้ำนะครับต้องรอให้บ่อพักน้ำมีน้ำก่อน นะครับโดยตัวมันเองจะ ทำงาน4 วินาทีนะครับแล้วก็หยุดทำงานอีก1 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะ ตั้งให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ คือมันจะทำงานตัวเปล่านะครับก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงนะครับ อุปกรณ์อาจจะเสียหายได้นะครับแต่ว่า4 วิแป๊บเดียวเองนะครับแค่ เรากะเวลาว่า น้ำมันมาผ่านที่ flow switch นี้นะครับในเวลา4 วิ นะครับคือตัวนี้เป็นตัวเช็คนะครับว่ามีน้ำมาหรือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีภายใน4 วิก็จะตัดการทำงานของปั๊มนะครับแต่ถ้ามีก็จะลงมาปกติ นะครับมาเติมที่ถังพักน้ำ ลูกลอยวันนี้เป็นตัวสั่งให้ปั๊มวันนี้หยุดทำงาน กรณีที่บ่อพักน้ำมีน้ำเต็มนะครับ แต่ถ้าบ่อพักน้ำไม่มีน้ำนะครับ ก็จะมี timer นะครับตั้งเวลาให้มันหยุดเองนะครับ โดยอัตโนมัติ หลักการก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อวงจรกันเลยครับ แนะนำอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับก็จะมี circuit breaker นะครับ มี transformer นะครับ แปลงไฟจาก 220 โวลต์ AC เป็น 24 โวลต์ AC นะครับ มีรีเลย์นะครับ MY2N 2 ตัว นะครับคอย 24 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็มีคอย 220 โวลต์ AC นะครับ นะครับ อีกหนึ่งตัว มี timer นะครับในวงจรนี้นะครับมี timer รุ่น H34R นะครับ คอย 210 โวลต์ AC นะครับ2ตัวมี magnetic นะครับพร้อมหลอดไฟ แสดงสถานะนะครับ ของมอเตอร์นะครับอันนี้ นะครับก็จะมีสวิตช์ลูกลอยนะครับ ส่วนนี้เป็น flow switch นะครับ อันนี้ผมได้เคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็การทำงานก็คือจะมีน้ำเข้าด้านนี้นะครับ ขณะนี้มีน้ำเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ต่อให้2เส้นนี้เข้าหากันด้านใน นะครับก็จะมีไฟเข้าแล้วมีไฟออกไปเลี้ยงที่รีเลย์นะครับ น้ำก็จะออกด้านนี้นะครับขณะที่ไม่มีน้ำนะครับ ลูกลอยก็จะต่ำลง แบบนี้ครับ สวิตช์แม่เหล็กก็จะไม่ต่อกันนะครับทำให้รีเลย์หยุดทำงาน นะครับส่วนสวิตช์ลูกลอยนี้ก็เหมือนกันนะครับขณะที่ทำงาน นะครับรีเลย์นี้ต้องทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการต่อวงจรกันเลยครับ เดี๋ยวเรามารับชมการต่อวงจรกันเลยครับ ก็เริ่มที่ การต่อ หม้อแปลงก่อนนะครับหม้อแปลง210โวลต์ AC ออก24โวลต์ AC นะครับ ก็สายไฟสีดำนี่เป็นไฟเข้านะครับ210โวลต์ AC นะครับ ส่วนสายไฟสีเหลืองนี่ออกเป็น24โวลต์ AC นะครับ2เส้น กับเส้นหนึ่งก็เป็น มาเข้าที่ สวิตช์ลอยนะครับ สวิตช์ลอยจะเป็น2เส้นนี้นะครับ ส่วน flow switch นะครับก็จะต้องมีสายไฟมาเข้าเส้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับยังมีเข้า2เส้นนะครับก็คือสวิตช์ลูกลอยเส้นหนึ่ง ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็เป็น flow switch นะครับ แล้วก็ ผ่านสวิตช์ลูกลอยมาเป็นเส้นนี้นะครับ เราทำการต่อนะครับ ด้านขาออกของสวิตช์ลูกลอยนะครับ ไปเข้าที่ รีเลย์ CR1 นะครับ ขาเบอร์14ส่วนเส้นหนึ่งนะครับต่อสายไฟที่ออกจาก flow switch นะครับ ไปเข้ารีเลย์ CR2 ที่ขาเบอร์14นะครับ จะมีสายไฟเหลืออยู่เส้นหนึ่งนะครับจากหม้อแปลงนะครับออกมา24โวลต์ AC นะครับเราเข้าที่ขาเบอร์13ทั้ง2ตัวเลย นะครับเข้าที่ซ็อกเก็ตทั้ง2ตัวนะครับ ต่อไปครับ socket timer นะครับ timer relay 2ตัวนะครับแล้วก็ socket relay อันนี้เป็นไฟ 220 โวลต์ AC นะครับเราต้องทำการต่อสาย neutral ก่อนรวมทั้ง คอยของแมติกด้วยนะครับ ก็นำสายไฟเข้าที่ขาเบอร์ 2 นะครับของ socket relay ไอ้ socket timer relay นะครับ เข้าขาเบอร์ 13 socket relay ก็เป็นเหมือนทุกครั้งนะครับในการต่อสายวงจรนะครับ ก็ต้องใส่สาย neutral ก่อนนะครับเพื่อกันลืม อันนี้ผมต่อเข้าหน้า contact นะครับของแม่ติกนะครับ เพื่อมาได้ หลอดไฟชุดนี้นะครับ นำสายไฟมาต่อที่ ขั้วของ neutral นะครับที่ terminal เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อสายนะครับเป็นสายเส้นลายนะครับ ลายก็คือต่อเข้าที่ขาเบอร์ 9 นะครับของรีเลย์ CR1 นะครับ ต่อเส้นลายนะครับ เข้าขาเบอร์ 9 ของรีเลย์ CR3 ต่อสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ จาก ขาเบอร์ 9 socket relay CR3 ไปต่อเข้ากับหน้า contact ของแมติกนะครับเพื่อมาได้หลอดไฟนะครับ ที่ขา L1 เข้าขาเบอร์ 9 ของรีเลย์ CR2 นะครับ เข้าขา 12 ด้วย นะครับ เข้าขา 12 เข้าขาเบอร์ 9 นะครับรีเลย์ CR2 นะครับ นำสายไฟมา1เส้นนะครับต่อที่ขาเบอร์ 9 ของ ซ็อกเก็ตรีเลย์ CR2 นะครับ ต่อเข้าขาเบอร์ 8 ของ timer relay นะครับ timer relay ตัวที่ 1 นะครับ เข้าขาเบอร์ 8 กับขาเบอร์ 1 นะครับ ต่อไปนะครับ นำสายไฟ1เส้นนะครับมาต่อที่ขาเบอร์ 5 หน้าแท็ก NO ของ CR2 นะครับ ไปต่อเข้ากับ คอยรีเลย์ CR3 ที่ขาเบอร์ 14 นะครับ นำสายไฟ1เส้นนะครับต่อที่ขาเบอร์ 4 นะครับ ของ timer relay ตัวที่ 1 นะครับ ที่หน้าของแท็ก NC นะครับ ต่อเข้ากับสายไฟนะครับ ที่ ขา 5 นะครับ ซ็อกเก็ตรีเลย์ CR2 คือสายนี้ต่อเข้าสายนี้นะครับ ต่อไปครับ นำสายไฟ1เส้นนะครับ ต่อที่ขาเบอร์ 4 นะครับ ของรีเลย์ CR2 หน้า NC นะครับ ไปต่อเข้าขาเบอร์ 8 นะครับของ timer relay ตัวที่ 2 นะครับ ออกจาก timer relay ตัวที่ 2 นะครับที่ขาเบอร์ 5 หน้า NC นะครับ ต่อเข้าคอยของ timer relay ตัวที่ 1 ครับนำสายไฟ1เส้นนะครับ ต่อที่ขาเบอร์ 6 นะครับของ timer relay ตัวที่ 1 นะครับ หน้า contact NO ไปต่อเข้าคอย timer relay ตัวที่ 2 นะครับ ที่ขาเบอร์ 7 สายไฟเส้นลายนะครับ ที่จะต่อไว้ที่แรกนะครับ ตอนนี้ไปต่อเข้าขา 9 รีเลย์ CR3 นะครับหน้า contact NO ออกที่ขาเบอร์ 5 ไปเข้า magnetic นะครับ คอย magnetic โทษทีครับท่านผู้ชมครับ เข้าที่ Overload ก่อน Overload ไม่มีนะครับ เข้าที่ Magnetic เลย แบบ แต่ใช้งานจริงต้องผ่าน Overload ด้วยนะครับ อันนี้ผมมา ต่อวงจรให้ท่านผู้ชมดู นะครับ แบบเข้าที่คอยเลยนะครับ ไม่ผ่าน Overload นะครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ นำรีเลย์นะครับ มาต่อเข้ากับ มาเสียบเข้ากับซ็อกเก็ตนะครับ ตอนเสียบให้ท่านผู้ชมดูสังเกตดูนะครับ มันเป็นรีเลย์แบบไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้แรงจ่าย2ที่นะครับ แรงจ่ายที่1ก็เป็น 24 โวลต์ AC นะครับ อีกแรงจ่ายหนึ่งก็เป็น 220 โวลต์ AC นะครับ ก่อนเสียบใส่ก็สังเกตนิดนึง นะครับ เพื่อกัน ความผิดพลาด นะครับ timer ตัวเช็คน้ำนะครับ ที่ผมอธิบายไปนะคือตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 4 วินะครับ ส่วนตัวที่รอนะครับ ที่ให้รอ1ชั่วโมงเนี่ยผมตั้งไว้ที่ 10 วิแล้วกันนะครับ แต่ชีวิตใช้งานจริงต้องตั้งเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้เพราะว่า ช่วงการตัดต่อมันถี่เกินไปนะครับ ชิ้นส่วนปั๊มอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ 10 วิแล้วกันนะฮะ สวิตช์ลูกลอยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ที่อยู่ในถังพักนะครับ ที่ผมได้อธิบายไป ถ้ามันต่ำอย่างนี้หมายความว่าน้ำหมดถังนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้หมายความว่าน้ำเต็มถัง นะครับ ส่วน flow switch นะครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ หมายความว่าไม่มีน้ำอยู่ในท่อนะครับ ถ้ามาตำแหน่งนี้หมายความว่ามีน้ำในท่อได้มีการไหลอยู่ นะครับ ก็คือ ปั๊มน้ำต้องทำงานก่อนนะครับ Flow Switch ถึงจะทำงานตามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คน้ำนะครับ เพื่อโฮนรีเลย์ตัวที่3นะครับให้ทำงานตลอดเวลา นะครับแต่ถ้าไม่มี น้ำในระบบนะครับ ตัวนี้ไม่ต่อนะครับ รีเลย์ CR3 จะทำงานแค่4วิแล้วจะตัดการทำงานไป นะครับ ก็ต้องมารอให้ timer relay ตัวที่2นะครับ อีก1ชั่วโมงนะครับถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้ากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับภายใน4วิ Flow Switch ตัวนี้ยังไม่ต่ออีกนะครับมันก็จะหยุดการทำงานนะครับมันก็จะสั่งไปที่รีเลย์ timer relay ตัวที่2นะครับให้ทำงานให้รออีก1ชั่วโมงค่อยกลับมาทำใหม่ ก็จะวนอยู่แบบนี้ครับแต่ถ้ามีน้ำ นะครับ รีเลย์ตัวที่3ทำงานนะครับมีน้ำผ่าน Flow Switch ปั๊บนะครับน้ำผ่านมานะครับ ลูกลอยตัวนี้ อยู่น้ำในถังระดับต่ำอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นตัวต่อให้ รีเลย์ทำงานอยู่แล้วนะครับปั๊มก็จะทำงานตลอดนะครับรีเลย์ตัวนี้ทำงานตลอดนะครับแม่ติทำงานตลอด ตัวระดับน้ำเต็ม นะครับน้ำเต็มแบบนี้ปุ๊บนะครับ รีเลย์ตัวที่3แม่ติกจะหยุดการทำงานนะครับ ส่วน flow switch น้ำยังอยู่ในระบบนะครับก็ยังอั้นอยู่อย่างนี้นะครับ ระดับน้ำลดลง ปั๊บนะครับ ปั๊มน้ำก็จะกลับมาทำงานใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ เพื่อเติมน้ำเข้าถังพักนะครับ แต่กรณี ในบ่อพักน้ำ หมด นะครับ ลูกลอยต่ำลงนะครับ สั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ น้ำหมดแล้วนะครับมันจะไม่มีน้ำในท่อแล้วนะครับ flow switch ก็จะไม่ต่อ นะครับมันก็จะกลับมาเข้า step เดิมนะครับก็คือทำงานแค่4วิแล้วก็หยุดอีก1ชั่วโมงแล้วก็กลับมาทำใหม่ นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แค่10วินะครับไม่ถึงชั่วโมงนะอันนี้ นะครับ อันนี้ เป็นแค่การจำลองนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ลูกลอยต่ำลงนะครับ แม่ติกทำงานเลยนะครับ4วินาทีหยุดทำงานแล้วครับ ขณะนี้ timer ที่เราในวงจรว่ารออีก1ชั่วโมงครับตอนนี้ผมตั้งไว้แค่10วินะครับ ถึงเวลา10วิจะกลับมาทำงานใหม่ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมานะครับ น้ำในท่อยังไม่มีมาเลย นะครับน้ำในบ่อพักนี่ยังแห้งอยู่ นะครับในถังพักก็แห้งอยู่เหมือนกัน นะครับ จนกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งมีน้ำครับตอนนี้ในบ่อพักมีน้ำแล้ว นะครับ Flow Switch ต่อแล้วนะครับ ต่อนะครับปั๊มน้ำทำงานอยู่นะครับตัวระดับน้ำในถังพักสูงขึ้นเรื่อยๆครับ สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนระดับน้ำเต็มที่เรากำหนดไว้นะครับ ปั๊มน้ำก็หยุดทำงาน จนเรามีการเปิดใช้น้ำในถังพักไปนะครับ ลูกลอยต่ำลง ก็จะสั่งให้มอเตอร์ทำงานปั๊มน้ำทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จนตอนนี้เรามีการใช้น้ำจนถังพักน้ำหมดแล้วนะครับ นะดูดไปจนบ่อพักน้ำหมดแล้วนะครับ Flow Switch ก็จะไม่ทำงานแล้วเพราะมันไม่มีน้ำวิ่งในท่อแล้วนะครับ ก็จะหยุดทำงาน นะครับ วงจรก็หยุดทำงานนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ timer ตัวที่2นะครับ ทำงานอีก1ชั่วโมงนะครับถึงจะสั่งให้รีเลย์ CR3 กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้รีเลย์ CR3 เนี่ยทำงาน4วินะครับเดี๋ยวจะตัดมาทำงาน อีก1ชั่วโมงนะครับรออีก1ชั่วโมงก็ค่อยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ รีเลย์สั่งให้ปั๊มน้ำทำงานนะครับมีน้ำเข้ามาในท่อนะครับ ปึ๊บนะครับ flow switch ทำงานนะครับ เติมน้ำเข้าถังพัก น้ำเต็ม ครับปั๊มหยุดทำงานนะครับ สำหรับคลิป การต่อวงจรนะครับก็ผมได้นำเสนอจบไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้งาน การงานของท่านผู้ชมได้นะครับ จะเป็นท่านผู้ชมที่มีสวนมีไร่นะครับ ที่ไม่อยาก ต้องมาเสียเวลาในการรอน้ำ นะครับในการรอน้ำบ่อพักน้ำนะครับ คือ จะใช้ตัว วงจรนี้นะครับเช็ค น้ำตลอดถ้ามีคือดูดเลย นะครับ คือถ้าน้ำท่วมหัวกะโหลกเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ดูดเลยนะครับ โดยจะไม่รอเอาสวิตช์ลูกลอยมาใส่นะครับเพราะว่าสวิตช์ลูกลอยบางทีเราต้องรอให้มันเต็มบ่อก่อน นะครับถึงจะ ดูดได้นะครับก็คือลูกลอยเป็นตัวสั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการนำน้ำไปใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DIY ด้วย นะครับมีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูเป็นคนแรกนะครับในคลิปที่ผมได้ นำเสนอไปนะครับ สำหรับที่นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ